ผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงปัญหาของโรคพืชในทุเรียนนะคะ ซึ่งสังเกตได้ที่เราอยู่ตรงนี้กับอาจารย์แล้วนะคะ จะถามอาจารย์ว่าถ้าเห็นแบบนี้มันบ่งบอกถึงอาการของโรคพืชอะไรของทุเรียนคะ
29 สู้กับมันมาตั้งแต่ปี 29แล้วอาจารย์
อันนี้ก็ ที่ดูจากอาการแผลเนี่ยก็มีการเน่า
มานัด ลุยกับมันมา
ค่ะ
ตายไปทีเดียว
จากในเนื้อข้างในออกมานะครับ จากเน่าจากแล้วอาการเน่าอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นทุเรียนไซส์นี้
เนี่ยอย่างที่ผมเห็นเนี่ยอาการเน่าเนื้อในออกมาอยู่
จะเป็นทุเรียนที่ปลูกตั้งแต่แรก
ซึ่งผมถามทางเจ้าของสวนแล้วนะฮะก็
เนี่ยไซส์นี้
เป็นไปตามที่คาดหมายนั่นก็คือเป็นแผลเขาเรียกว่าแผลเก่า
ที่ไม่ใช่ไซส์นี้คือทุเรียนปลูกใหม่ทั้งหมด
แต่เป็นแผลเก่าที่มันปะทุขึ้นมาอีกนั่นก็คือในอดีตมีการเจาะ
อืม
ฝังเข็มฉีดยาโดยใช้
อื ม
พวก สารพวกเคมีนะพวก phosphoric acid พวกอะไรพวกเคมี
โอ้เมื่อก่อนอย่างนี้เลยอาจารย์
ซึ่ง พอใช้ไปแล้วมันดื้อยาเอาไม่อยู่หรอกมันก็เน่าตามออกมา ปัจจุบัน
เหมือนกัน
อืม
นี้เกษตรกรรู้แล้วเขา
เลย
ค่ะ
จะไม่ใช้กันแล้วนะครับแต่
ค่ะ
แล้ว
ว่ามันก็กลายเป็นแผลเก่า
ผมก็ค่อยปรับปรับปรับ
แล้วก็
อืม
ปรับปรับมาจนกระทั่งว่ามันเป็นนิดๆหน่อยๆรักษาได้
ยังมีอาการเน่าอยู่นะมีอาการเน่า นะท่านเห็นตามเนี่ยนะครับ
ไม่หายก็เป็น
ค่ะ
จะเห็นจะมี
ไม่มาก
ค่ะ
อาการเน่า
ก็พยายามตามแก้รักษาตามอาการมัน
ไอ้เน่าตรงนี้เน่าไฟทอปธอร่า ตอนนี้ถ้าเราจะรักษาแผลนี้
อืม
ถ้าเป็นตอนก่อนน่ะ
ให้หาย ในทางที่ผมทำอยู่อะผมจะใช้
ค่ะ
ท้อใจเลย
ไอตัวคีโตเมียมนะฮะคีโตเมียมเป็น
อืม
วันหนึ่งไม่ต้องทำมาหา
ผงเนี่ย
ค่ะ
แดกอะไรเลยอ่ะ
แล้วก็จะใช้ตัว Elicitor
นั่งแกะสลักโคนทุเรียนอย่างเดียว
อืม
ที่จะสร้างภูมิคุ้มกันโรค
4 วัน
ค่ะ
ทำ
เบื้องต้นเอาสองตัวนี้ ผสมใช้น้ำน้อยหน่อยนะใช้น้ำน้อยหน่อยแล้วก็
ยังไม่หนักอันนี้เริ่
บางคนก็บางสวนก็ใช้ทาเลยเอามา
มเป็นกลับมาใหม่
อืมเอามาทา
ทาตรงนี้เลยทาแผลตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
แผลบางส่วนแห้งแล้ว
นะครับแต่บางสวนก็ไม่ทาก็ฉี
ใช้ฉีดก็ได้
ดเอาทุกอย่างเงี้ยก็ทุก7วัน 3ครั้ง
อืม
บางส่วนที่
นะเราดู
อ๋อ
มาทำให้มัน
นะ
ค่ะ
ถ้ามันยังไม่แห้งก็ทำต่อนะแต่
ดีขึ้น
อืม
โดยภาพรวมแล้วเนี่ยแผลแบบนี้ประมาณสัก2-3 สัปดาห์ก็แห้งแล้ว
โอ้โอ้
พอแห้งหมดมันก็จะรัดเนื้อใหม่ออกมาไอ้ตรงนี้แต่ตรงเนี้ยผมดูมันจะเป็น
ค่ะ อืม
ปลายเหตุเหมือนกันนะก็คือเราพยายามรักษาแผลให้แห้งไม่ให้เชื้อมันลุกลามเข้าไปในเนื้อไม้ ถ้ามันลุกลามเข้าไปเนื้อไม้เนื้อไม้มันก็จะยุ่ยไปเรื่อยมันต้องหยุดเชื้อตรงนี้ให้ได้
อื ม ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเราต้องลงไปที่ดินด้วยแสดงว่าที่ดินเนี่ยต้องมี
ถึงดิน ค่ะ
เชื้อไฟทอปธอร่าทำให้รากเน่า
อ๋อ
อะไรต่างๆรากเปื่อยรากเน่าก็ต้องแก้ปัญหาทั้งระบบนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่ง
ก็ ค่ะเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็จุดเริ่มที่เห็นว่าพอเห็นแบบนี้มองออกเลยอาจารย์มองออกเลย
ครับ เห็นนี่ก็มองออกปกติก็มองออกอยู่แล้ว
ค่ะ
นะถ้าเห็นแบบนี้นะครับ
ค่ะนี่แหละค่ะก็เป็น
เพราะฉะ นั้นในการที่จะไปทำลายเนื้อไม้
ใน
ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือไม้อื่นนะอย่าไปทำลายเพราะเนื้อไม้เขาดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเราไปทำลายเนื้อไม้ไปฟันไปเอาสิวเอาอะไรไปเจาะออกมาเนื้อไม้พืชเนี่ยเขาจะไม่มีการรัดเนื้อใหม่เหมือนมนุษย์และสัตว์
อืม อ่า อื
นะเขาจะไม่รัดเนื้อใหม่ไอ้เนื้อไม้เนี่ยมันจะ
ม ค่ะ
แหว่งไปเลย แล้วก็ไปการเปิด
ค่ะ
อ๋อนี่ก้านยาวอันนี้รู้แล้ว
แผล พอไปเจาะปุ๊บเนี่ย
ก็ทางนู้น
นะ เชื้อโรคไฟทอปธอร่ามันเจอแผลใหม่ๆมันก็เข้าเลยเหมือนโดนเรา
มีไม้
อ่า
โดนมีดบาดแล้วแผลอักเสบ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมว่าเกษตรกรรู้แล้วเขาหยุดกันแล้วนะครับตรงนั้นนะ
ค่ะค่ะ ก็
ก็ลองหันมาใช้วิธี
ใช่ค่ะ
ทางไบโอเทคนิคไม่ใช้เคมีดูนะครับ
อา นี่ค่ะเพราะว่าพืชก็มีชีวิตเหมือนคนนะคะเหมือนมีแผลแล้วคือต้องรักษาเยียวยาเขา
นะ ฮะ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  แล้วต้องรักษาฮะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับฮะสวัสดีครับ
ใครดูน้ำวะ